สวัสดีครับท่านผู้ชมก็จากคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นการหาฉากหาแนวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาในคลิปนี้ก็จะเป็นในขั้นตอนการลงมือปู กันเลยนะครับ
ขอโอกาสนะครับ หากท่านกำลังมองหาช่างกระเบื้อง กรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้นะครับ
อันดับแรก เราก็จะไปคนทรายกันก่อนเลยนะครับ ครับหลังจากที่ไป ขนทรายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบสี่ถัง ถังขนาดนี้นะครับยี่สิบสี่ถัง ก็จะต้องเอาปูนเขียวมาใส่อยู่สองถุงนะครับ เดี๋ยวก็จะไปขน ปูนมากันเลยนะครับ ปูนก็ ขนมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือบอกเลยว่า ค่อนข้างเหนื่อย น้ำหนักของปูนสี่สิบกิโลกรัมนะครับ น้ำหนักคนยกมา สี่สิบสี่หรือว่าสี่สิบห้าโอ้ต่างกันแค่ห้ากิโลเองนะครับ โอเคครับในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการลงมือผสมปูนนะครับ ก่อนผสมปูนหมาดนะครับอันดับแรกเราก็ต้องใส่น้ำไปก่อน น้ำที่เราจะต้องใส่นะครับคือใส่ไปก่อนสองส่วน เราก็ต้องมาขุด หลุมก่อนนะครับ ใส่น้ำนะครับถ้าเราใส่แบบ เป็นถังที่ ตักทรายมา ปูนหนึ่งถุงก็จะใส่น้ำอยู่ประมาณสามถังนะครับ ก็แล้วแต่ว่าทรายเปียกหรือว่าทรายแห้งนะครับ แต่ถ้า ในกรณีที่เราใช้สายยางอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ไป โดยเมินนะครับว่า ขนาดไหนถึงจะพอดีนะครับ โอเคครับก็ ก็เป็นนั้นว่าใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็จะต้อง ถมทราย ที่เรานั้นใส่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาสับปูนกันเลยนะครับ การสับผงปูนนะครับถ้าเราสับอย่างนี้ เราก็จะสามารถใช้ผงปูนนะครับ ไปใส่อย่างอื่นได้อย่างเช่นขี้ปูนหรือว่าเศษกระเบื้องได้นะครับ แล้วก็เอา ผงปูนที่ที่เรา จะใส่ เศษปูนหรือว่า กระเบื้องนั้นแยกไว้เพื่อไม่ให้โดนน้ำนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เป็นอันว่าผสมปูน เพื่อที่จะปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แต่ก็ต้องสู้นะครับเพราะว่า ในทุกอาชีพก็ต้องมีทั้ง ความยากลำบากนะครับ แล้วก็ความเหนื่อยล้า หรือว่าท้อแท้ ขอเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับทุกอาชีพเลยนะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนมีความรู้สึกแบบ ท้อแท้นะครับก็อยากให้มอง คนที่ด้อยกว่าเรานะครับหรือว่าต้นทุน ไม่เท่าเราให้จุดนั้นมาเป็นแรงผลัก ดันต่อไปนะครับ ก็สู้ๆนะครับทุกคน ต่อจากนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ผสมปูนกาวนะครับ ในการผสมปูนกาวนะครับผมก็จะใส่น้ำอยู่เกือบครึ่งถังนะครับ เกือบครึ่งถัง จากนั้นก็เอาปูนกาวมาใส่นะครับ ปูนกาวมาใส่แล้ว จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ ดูแล้วนะครับถ้าน้ำมันเยอะไปก็สามารถเติมปูนกาวเข้าไปได้นะครับ แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือก็จะพอดีนะครับแต่ต้องตีปูนที่เป็นก้อนนี้ให้ แตกละเอียดก่อนนะครับปูนทรายพร้อมปูนกาวพร้อมลงมือปูกันเลย ครับท่านผู้ชมครับในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการ ปู ปูนปูกระเบื้อง ขุยหนูหรือว่าปูนหมักนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ต้อง ปรับปูนนะครับให้เสมอกับเชือกนะครับ ก็มีช่องว่างตรงไหนก็สามารถ เติมลงไปตอนนี้ได้นะครับ ครับถ้าสังเกตก็คือจะใกล้เคียงกับเชือกมากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำกระเบื้องมาใส่นะครับ กระเบื้องนะครับก็จะเป็น ลายหินอ่อนนะครับ ที่เป็นกระเบื้องลายลักษณะนี้นะครับถ้าเราปูนะครับ ทางที่ดีถ้าจะให้ ลายมันไปแนวทางเดียวกันโดยที่เราไม่งงนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องดูจากลูกศรนะครับ ก็จะมีลูกศรอยู่นะครับ หาลูกศรตรงนี้นะครับเราจะหันไปทางไหนก็ได้แต่ว่าต้องหันไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับเราก็จะหันตัวอักษรนะครับเข้าไปทางในบ้านนะครับ ก็ใน ส่วนลายจะออกมาเป็นยังไงก็ อันนี้คงต้องปล่อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เลยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ ก็ต้องทุบกระเบื้องลงอีก เป็นเส้นนะครับเพื่อให้ปูน มันแน่นนะครับ หลังจากที่ทุบกระเบื้องลงแล้วนะครับ ก็จะเสมอกับเชือกพอดี หลังจากนั้นเราก็จะยกกระเบื้องขึ้นนะครับ ก็ดูแล้ว ก็แทบจะไม่มี ช่องว่างนะครับ ที่ อย่างเช่นว่าปูนไม่เต็มอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะครับ จากนั้นก็จะ นำกระเบื้องนะครับมาใส่ปูนกาว ในขณะที่ เอากระเบื้องมาใส่ปูนกาวนะครับเราต้องไม่ลืมลูกศรนี้นะครับ ครับ การใส่ปูนกาวนะครับจะทำให้ปูนกาวกับ ปูนทรายยึด ก่อกันดีนะครับ โอเคครับตะกี้ลูกศรอยู่ทางด้านนี้ครับเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้ลืม หลังจากนั้นก็กระเบื้องมาใส่กันเลยนะครับ กระทุบ แผ่นแรกที่เป็นแผ่นที่ตัวเปิดฉาก ของกระเบื้องนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จ ก็จะสังเกตจาก เชือกนะครับที่เป็นแนวฉากอย่างนี้นะครับ ครับก็ให้ห่างเชือก นิดหน่อยนะครับไม่มาก แบบให้ห่างอย่างนี้นะครับ ถ้ามีน้ำหรือว่ามีปูนมาเกาะตามขอบกระเบื้องนะครับ เราก็ต้องเช็ดออกก่อนนะครับ ถ้าเชือกมาติดกับกระเบื้องอย่างนี้นะครับ อาจจะทำให้แนวกระเบื้องของเราเพี้ยนได้นะครับ โอเคครับ